ชมเชอรี่
อะไรคะ
เขาจะแต่งงานกันหรือเปล่าคู่นี้
ใครอีกอะ อุ้ยกระซิบขนาดนี้เอาให้มันได้ยินทั้งประเทศเออ
คุณผู้ชมไม่รู้จริงหรือเปล่านะโตโน่กับณิชาเขาก็ลือแบบนั้น
ค่ะ พี่แจ็ค รู้ก่อนใครอีกแล้ว
คืออย่างนี้เอางี้คุณผู้ชมช่วงหลังนะมันก็จะแบบว่าเห็นว่าเขาก็ยุ่งกันทั้งคู่คือโตโน่เขาทำแบบทีมฟุตบอลด้วยเขาถ่ายหนังด้วยกว่าจะได้เจอกันค่ะแต่ว่าล่าสุดเจอน้องณิชานะคะบอกว่าพี่ขาถึงแม้ว่าจะแบบว่าไม่ว่างนะคะแต่เราก็หมั่นเติมหัวใจให้กันนี
ค่ะ ค่ะ นี่
่
เอ็นดูนะ
ณิชาเปิดใจตรงนี้เลยนะคะก่อนจะไปถึงข่าวลือว่าแต่งงาน
เปิดมาเลยค่ะ เออ
เอาจริงพี่ทุกวันนี้ทั้งคู่ก็ยุ่งกันมากเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าต้องทำอะไร everyday everything นะคะแต่เขาพยายามจะหาวันตรงกันให้ได้ค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะถ้าเจอกันแล้วมันเติมเต็มใจกันคือถ้าว่างจริงๆนะคะพี่โน่ไม่ว่างใช่ไหมคะอยู่สนามฟุตบอลหนูไปหาก็ได้
ค่ะ เลิศ
สวยปันนี้ก็แต่งหน้าฉ่ำไปสนามฟุตบอลเลยค่ะ
เออ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะคู่นี้ไม่ต้องยกหูหากันตลอดค่ะแค่ได้ยินเสียงก็ชื่นใจแล้ว
ค่ะ
นี่ฉันอยากตาย
อะไรอะแจ๊กกะลีนอย่าเขิน
นะคะส่วนวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ฉลองอะไรละค่ะแต่ว่าเนี่ยแหละค่ะเขาก็ลือกันเขาก็ลงรูปเดียวละค่ะแบบว่าสวมกอดลงอินสตาแกรมนะคะพร้อมใส่แคปชั่นว่า TN ซึ่งไม่ต้องบอกนะคะว่านี่ TN คืออะไร
ทิชาโนเอ้ยณิชาโน TN คืออะไรโตโน่
นี่ไงผิด
โตโน่นิชา
ใช่แล้วมันเป็นอย่างนี้หลายคนก็แซวเอ๊ะหรือยังไงอ่ะมันหวานเลยขนาดไหนน้องณิชาบรรยายไหมพี่ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ
ก็ค่ะก็ได้ยินก็ดีมันก็เป็นกำลังใจแบบค่ะใช่ก็มีค่ะก็แบบมีพูดอะไรให้กำลังใจกันเป็นปกติเติมใจกันนิดนึงจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นแต่ถ้าเจอก็อาจจะกินข้าวอร่อยขึ้น <laughs> วาเลนไทน์หนูก็ไปทำงานต่างจังหวัดกลับมาวันนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ได้เจอค่ะเพราะว่าพี่โน่เขาก็ถ่ายหนังเสร็จเขาก็กลับมาเจอแล้วก็กลับไปถ่ายหนังต่อ ค่ะก็ต้องขอบคุณที่เขา แบบมาใช่ค่ะถ้าเจอกันก็จะถ่ายรูปกันน้อยมากเลยอ่ะก็จะแบบว่าใช้เวลาตรงหน้าให้เต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็จะลืมถ่ายรูปบ้างก็ไม่มีรูปลง
ณิชาสวยละมุนนะ
เออตกลงแต่งไหมนะ
ยังไม่แต่งค่ะนะคะอ่ะแต่ว่าคู่นี้งานเดียวกัน
<laughs> ใครอีกคะ
พี่ปูแบ็คเฮด
แจ๊กกะลีนเธอตื่นเต้นหลายรอบแล้วนะวันนี้
ไม่ฉันก็แบบว่านึกว่าจะต้องตัดชุดไปงานแต่งเขา
โอเคยังไงอะ
คือพี่ปูแบ็คเฮดกับแฟนสาวแบบว่าที่อายุห่างกันเยอะแล้วนะแต่ว่าไม่มีปัญหาคุณผู้ชมเพิ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมาลงรูปสวีทเนี่ยแหละค่ะบอกเลยหลายคนก็ลุ้นเนี่ยค่ะว่าเอ๊ะจะมีข่าวดีหรือยังนี่
คู่นี้เขาข้างรักทั้งคู่นะ
แล้วพี่ปูหน้าเด็กคุณผู้ชมว่าไหมมาหน้าเด็กมาก
ค่ะ
คือยังไงก็แบบว่าดู perfect match นะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันนะคะ
ใช่ แจซังน่ารักมาก
นะคะซึ่งพี่ปูก็แบบว่าเหมือนอวยยศอวยชัยเนี่ยเหมือนเกทับปั๊บแหลกคนโสดไงไม่รู้นะคะบอกว่ารูปหวานๆที่เห็นลง IG ทั้งหมดเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะมีอีกเพียบเลยอีกแบบ so many thing ถ้าใครอยากดูรอดูได้เลยนะคะแล้วก็พูดไปนะคุณผู้ชมคือคบกันมา3ปีเนี่ยก็คือทุกอย่างแฮปปี้ลงตัวส่วนคำถามยอดฮิตไม่ใช่แค่แจ๊กกะลีนสงสัยทุกคนสงสัยพี่ปูจะแต่งงานหรือเปล่าไปฟังชัดๆจากพี่ปูแบ็คเฮดกันเลยค่ะ
ด้วยอายุเท่านี้แล้วคงไม่ไปหาใครใหม่ได้ <laughs> ไม่ครับก็มั่นใจได้ว่าคนนี้แหละครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปกติของผู้หญิงนะเขาต้องจิตเขาอยากมีวันแต่งงานในวันนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราพูดมาหลายรอบกับเรื่องนี้ มันก็เลยแบบว่าเรายังไม่อยากให้ความ ใช่ชัดเจนอะไรมากนะแต่ชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งก็คือก็มีกันแค่สองคนนี่แหละจริงๆเรื่องชีวิตคู่มันต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับแล้วยิ่งเป็นชีวิตคู่ที่มีความห่างเยอะอย่างเงี้ยครับก็ต้องเรียนรู้บางทีเราเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วนะว่า เรารู้แล้วว่ามันจะต้องมีแกลบที่มันห่างมีความคิดที่มัน ต่างใช่ครับเข้าปีที่3เร็วมาก
นะคะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะความหวานนี่แบบอุ้ยหอมกลุ่นแถวนี้เลยอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ อิจฉาเนาะเขารักกัน
ค่ะ